ผักขะแยงเป็นผักที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ สามารถทำได้หลากหลายเมนู ทางภาคอีสานจะมีหลายจ้ะพี่น้อง แต่จะมีกินเฉพาะ อ่าช่วงหน้าฝนช่วงข้าวเขียวไปถึงช่วงเก็บเกี่ยว ช่วงเก็บเกี่ยวนี่ก็เริ่มออกดอกแล้วก็เริ่มตุยไปในที่สุดพร้อมกับอากาศที่แห้งแล้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พร้อมกับความแห้งแล้งเขาก็สิตุยไป แต่สมัยนี้วิวัฒนาการดัดแปลงปรับประยุกต์ใช้ สามารถปลูกขายได้ทั้งปีเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่ว่าทำเงินได้ดีในช่วงหน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่หลายๆคน ก็ยังปลูกแล้วก็รักษาดูแลบ่ถูกวิธี สามารถบ่สามารถสิปลูกในช่วงหน้าแล้งได้ มื้อนี้แม่ลำไพสิมาให้วิธีปลูกรักษาดูแลผักขะแยงให้มีกินตลอดทั้งปี สิปลูกกินหรือสิปลูกขายหรือจะทำเป็นกระถางขายแบบนี้ก็ได้คือกันจ้ะพี่น้อง แต่ผักขะแยง เป็นผักที่ชอบน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเป็นผักที่ชอบน้ำขาดน้ำบ่ได้ หลายๆคนปลูกใส่กระถางแล้วบางเทื่อก็ลืมจ้ะพี่น้อง ลืมรดน้ำมื้อหนึ่งหรือสองมื้อเขาก็ตุยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำ สำหรับวิธีปลูกของแม่ลำไพ สิแนะนำให้พี่น้องปลูก ในน้ำจ้ะพี่น้อง ปลูกในน้ำเฮ็ดแบบใด วิธีปลูกปลูกแบบใด อันนี้ เอฟ ซี บางคน อ่าสั่งสั่งอ่าสั่งต้นพันธุ์นำแม่ลำไพไป แล้วก็เอาไปขยายต่อ แต่สรุปก็คือเพิ่นขยายต่อบ่ได้ แล้วก็ บ่ไปหน้ามาหลังบ่ขึ้นบ่งามเหลืองแล้วก็ตุยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ แม่ลำไพก็แนะนำวิธีเพิ่นอยู่เนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้สิเอา สิให้วิธีสิบอกแบบละเอียด ให้ได้ปลูกผักกะแยงให้ได้กินหน้าแล้งให้ได้ขายทั้งปีจ้าพี่น้อง สำหรับการปลูกการชำแล้วก็การรักษาดูแลการให้ปุ๋ยแม่ลำไพสิให้แบบละเอียดเลยจ้าพี่น้อง หลายๆคนเอาไปชำต่อเอาไปปลูกต่อ ใส่ดินปลูกจ้าพี่น้องใส่ดินปลูกก่อนอื่นแม่ลำไพสิแนะนำว่าอันนี้แม่ลำไพปลูกใส่กระถางเด้อจ้าพี่น้องงามๆแบบนี้คือแม่ลำไพปลูกใส่กระถางดินซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพสิให้เบิ่งเนาะ พูนเขาเฟื่อยเฟื่อยงามออกไปคักแล้วจ้าพี่น้องเบิ่ง <coughs> กอใหญ่จ้าพี่น้องหนัก อันนี้แม่ลำไพปลูกใส่กระถางแปดนิ้วนี่แหละจ้าพี่น้อง <coughs> กอใหญ่จ้าพี่น้องกอใหญ่เพิ่นเลยหนัก <laughs> เพิ่นเฟื่อยออกไปแล้วก็เพิ่นก็สิเป็นรากไปตามนี่นะจ้าพี่น้องนี่ เป็นรากออกไปแบบเป็นนายออกไปแบบนี้เองจ้าพี่น้องตัดเท่าใดยิ่งตัดก็ยิ่งแตกแต่ว่า ถ้าเราปล่อยถ้าเราปล่อยให้เพิ่นออกดอกแบบนี้ จนต้นเพิ่นแก่ เพิ่นสิตุยไปในที่สุดเด้อจ้ะพี่น้อง ตุยจ้ะถ้าออกดอกสุดดอกสุดยอดแล้วก็คือ ตุย อย่าอย่าไปเสียดายจ้ะพี่น้องบางคนเสียดายบ่กล้าตัดย่านเพิ่นตุย ยิ่งตัดเท่าใดยิ่งแตกจ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็สิตัดขายก็สิตัดแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ ตัดออกจำๆแบบนี้เลย สามารถให้เพิ่นโป่งใหม่จ้ะพี่น้องนี่มีคนมาซื้อหรือว่าแม่ลำไพไปขายแม่ลำไพก็สิตัด ตัดเลย ตัดตัดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นให้เพิ่นโป่งใหม่จ้ะพี่น้อง วิธีปลูก กะง่ายๆแม่ลำไพสิปลูกใส่ดินก่อน ใส่กระถางใส่ดินซะก่อนแล้วแม่ลำไพจังค่อยเอาลงตั้งในน้ำ อันนี้แม่ลำไพเพิ่งเฮ็ด เฮ็ดได้สองถึงสามมื้อประมาณนี้จ้ะพี่น้องนี่ตัวนี้เพิ่งปลูกได้สองถึงสามมื้อ นี่ นี่เห็นบ่ รากเพิ่นก็ออกตึมแล้ว มันก็สิมีแต่สีงามต่อไปทางหน้าอันนี้เฮ็ดได้สองสามมื้อเองจ้ะพี่น้องสำหรับวิธีปลูกแล้วก็สำหรับดินที่ใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่ได้ผลเพราะว่าหยังแม่ลำไพสอบถามเพิ่นไป ว่าเพิ่นใส่ดินหยังเพิ่นใส่ดินถุงที่ซื้อมาจากตลาดที่มีแกบดำจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่ลำไพ อ่า ขอห้ามนะจ้ะพี่น้องว่าอย่าใส่ดินปลูกที่ซื้อมาจ้ะพี่น้อง ให้ใส่ดินทรายหรือว่าดินหนาดินธรรมดาแบบนี้ได้อจ้ะพี่น้องดินจืดๆอย่าเอาอย่าเอาดินที่ปรุงแล้วเพราะว่า เขามีสารอาหารแล้วเขาจะเข้มจ้ะพี่น้องหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดิน ดินที่เขามีแกบเผาน่ะแม่ลำไพห้ามเลยแต่ปลูกผักแม่ลำไพก็บ่เอามาปลูกได้จ้ะพี่น้องสำหรับดินถุงที่เพิ่นเอามาขายที่มีแกบเผาแกบดำ มันสิมีความเข้มเพราะว่า แกบ เผาบางเทื่อเพิ่นก็เอามาจากทางบ้านดุงแม่ลำไพไปเคยซื้อมาเป็นรถเป็นรถ อันนั้นเขาเข้มจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่น้ำใส่น้ำเกลือดินน้ำทางเขาเข้มหมดจ้ะพี่น้องแม่ลำไพเคยไปแล้วบ่อเกลือเคยไปเอาแกบดำมาเป็นรถแล้ว เข้มจ้ะพี่น้องเอามาใส่สอบไว้บ่ทันได้พอสามสี่มื้อห้ามื้อกระสอบผุพังเลยจ้ะเข้มคักจ้ะพี่น้องเฮาเอามาปลูกผักกะสีเหลืองได้จ้ะพี่น้อง เอามาปลูกผักกะแยงแบบนี้กะสิบ่ขึ้นบ่งามบ่ไปหน้ามาหลังกะสิเหลืองกะสิใบเหลืองกะสิมีแต่สิตุยอย่างเดียวจ้ะพี่น้องแม่ลำไพเลยขอห้ามว่าอย่าเอาดินปลูกที่มีอ่า อ่าที่มีแกบแกบเผาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้ใส่นาดินดินทรายก็ได้จ้ะดินหยังก็ได้ดินทรายก็ดีคือกันจ้ะดินทรายยิ่งดีจ้ะพี่น้องดินจืดๆนาดินเฮาธรรมดาแบบนี้ ดินจืดๆเฮานี่ล่ะอย่าเอาดินที่ปรุงแล้วจ้ะพี่น้อง กะง่ายๆจ้ะพี่น้อง นี่แม่ลำไพตัดมาตัดยอดมาเลยจ้ะพี่น้องตัดยอดมาจาก บ่อแบบนั้นเลย เอาลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพเฮ็ดแบบง่ายเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่เคยเฮ็ดยากเฮ็ดแบบง่ายเฮ็ดเกษตรเฮ็ดง่าย แบบนี้เลยจ้ะพี่น้องกดกดให้เขาแน่นเนาะบ่ให้เขาฟูขึ้น กดให้เขาแน่นเอาดินใส่ ถมไว้ ง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องปลูกผักกะแยงแม่ลำไพว่ามันปลูกบ่ยากง่ายนิดเดียวแต่สำหรับมือใหม่หรือว่าเพิ่นบ่รู้จักใจผักกะแยงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเขาชอบแบบใด เอาลงไว้ในน้ำเด้อจ้ะพี่น้องน้ำบ่อน้ำหยังก็ได้จ้ะพี่น้องเอาลงไว้แบบนี้เลยบ่ตุยจ้ะพี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่ตุยมีแต่สิงามไปหนาจ้ะพี่น้อง หรือว่าจะทำเป็นให้โดแบบนี้ก็ได้จ้ะพี่น้องให้โดแบบนี้จังค่อยเอามาลงรอยก็ได้แต่ว่าดีที่สุดก็คือ ให้เขามีสารอาหารธาตุอาหารจากดินน้ำจ้ะพี่น้องเขาชอบดินแล้วก็เขาชอบน้ำเอาลงไว้ในบ่อแบบนี้ บ่อแบบนี้แม่ลำไพก็ให้วิธีเฮ็ดไปแล้วเด้อจ้าเขาไปเบิ่งในคลิปเก่าย้อนเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องว่าแม่ลำไพเฮ็ดแบบใดใส่หยังเฮ็ดขนาดเท่าใดแม่ลำไพให้แบบละเอียดเลยว่าเฮ็ดบ่อแบบใดนี่ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมมีแหนแดงก็ปล่อยลงไปบ่มีก็บ่เป็นหยัง สำหรับ วิธีให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเป็นน้ำหมักขี้งัวก็ได้จ้าพี่น้องเป็นน้ำหมักขี้งัวขี้ควายเฮาเฮ็ดไว้ถ้ามีเนาะจ้าพี่น้องเนาะหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่ลำไพเคยใส่เพิ่นบ่ได้ผลเพิ่นบ่งาม ให้ใส่น้ำหมักขี้งัวขี้ควายก็แล้วกันเพราะว่าเพิ่นชอบขี้งัวขี้ควายจ้ะพี่น้องหรือว่าถ้าบ่มีสิใส่ปุ๋ยไปเลยก็ได้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าจ้ะพี่น้องหรือว่าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกอย่าใส่ปุ๋ยยูเรียเด้อจ้ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้น้ำร้อน เฮ็ดให้น้ำร้อนหรือสิเฮ็ดให้ ผักเฮาตุยจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียห้ามใส่ให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบห้าก็ได้สูตรสิบหกก็ได้ยี่ห้อใดก็ได้จ้ะพี่น้องเอาใส่ บ่อขนาดนี้ ก็ใส่ เข้าไปย้อนเบิ่งวิธีแม่ลำไพพาเฮ็ดก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องก็บ่ใส่หลายจ้ะพี่น้องก็ใส่จักยุบหนึ่ง ใส่จักกำหนึ่งประมาณนี้เนาะกำเฮากำน้อยๆนี่เฮาก็ หว่านหว่านหว่านลงแล้วเฮาก็เอาผักเฮาลงตั้ง แบบนี้เลยจ้ะพี่น้องง่ายๆใส่ปุ๋ย หรือว่าสิใส่เป็นน้ำหมักก็ได้ ถ้าบ่อยากใส่ปุ๋ยใส่เป็นน้ำหมักขี้งัวขี้ควายถ้ามีก็เอาน้ำหมักขี้งัวขี้ควายใส่เพราะว่าเขาชอบเขาถูกกันกับขี้งัวขี้ควายจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มิมือใหม่ฟังแล้ว หวังว่ามือใหม่คงสิเอาไปปรับประยุกต์ใส่เอาไปปฏิบัติลองเบิ่งคือแม่ลำไพบอกมาจากพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดตามวิธีนี้ได้ผลแท้แน่นอนมีผักกะแยงกินแล้วก็ขายตลอดทั้งปีแน่นอนจ้ะพี่น้องหน้าแล้งขายดีโป่งบ่ทันแม่ลำไพสิขยายอยู่บ่อไปเรื่อยได้อจ้ะพี่น้อง ขยายเอาจนบ่มีหม่องสิว่างเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหน้าแล้งก็ค่อนข้างสิขายดีหน้าแล้งแม่ลำไพส่วนมากจะตัดไปส่งตลาดจ้ะพี่น้องหน้าแล้งขายดีคักผักกะแยงโป่งบ่ทันดอกบ่ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง บ่ซ้ำนี่แต่ว่าถ้าขายตามหมู่บ้านก็ตัดที่นั่นที่นี่ตัดไปแน่ก็โป่งไปนำก็ ท่านขายอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับมือใหม่ ได้กินแน่นอนมีผักกะแยงได้กินทั้งปีแน่นอนถ้าใส่วิธีนี้จ้ะผักกะแยงเขาเป็นผักที่ชอบน้ำจ้ะพี่น้องขาดน้ำบ่ได้เอาลงปลูกในน้ำสำบายบ่ได้ บ่ได้ค่อยกังวลนะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ